สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมเนาะ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนา 2 ครับผมเนาะ ช่องวัวบ้านๆ แบบบ้านเฮาครับผม รายงานสดจากบ้านภูมิสรอนครับผมเนาะ หมู่ 12 ครับผม คุ้มกระโดนหรือซอยมะขามหวานครับผมเนาะ มื้อนี้ก็มีสาระดีๆ มาเล่าให้ฟังคือเก่าครับผม วันนี้มีเคล็ดลับดีๆ กับการที่เราจะผสมวัวครับผมเนาะ ที่เราจะผสมวัวและดูรอบอย่างไร เวลางัวออกลูกจะได้ฮู้เนาะ บางคนผสมแล้วก็บ่ฮู้ครับผม รอบหนึ่งรอบหนึ่งว่าเป็นจั่งใดครับผมเนาะ ว่าผสมติดแล้วเวลาวัวคลอดลูกจะดูอย่างไรครับผมเนาะ อันนี้ก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งง่ายๆ เนาะ ที่ผมประสบพบเจอมาเนาะ ผมก็ศึกษามาจากคนรู้เหมือนกันครับผมเนาะ กับสัตวแพทย์ดังๆ เนาะ ที่ผมเข้าไปดูเนาะ ว่าที่เราผสมวัวแล้ว บางคนแบบว่าเบิ่งผสมอยู่ครับผม แต่ว่านับรอบบ่ได้ครับผมเนาะ นับรอบบ่ได้ว่างัวเพิ่นสิออกเดือนใดเดือนใด โอ้โห บางเทื่อก็เอางัวไปผูกตามท่งตามหยังก็บ่ได้นับรอบมันเนาะ นับเดือนมันแหละว่าครบรอบแล้ว อีกกี่วันกี่วัน บางเทื่อก็ออกลูกเองก็มีครับผม บางเทื่อไปผูกแล้วงัวเนาะ หัด อันเสือกหัดคอหัดแขนหัดขาก็ตายครับผม มันก็มีกันครับผม มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยที่เราไม่รู้เนาะ บางทีเราแบบว่าลืมไปในจุดนี้ว่าเราจะทำอย่างไรเนาะ แก้วิธีอย่างไรว่า อันดับแรกเราบ่ยากครับผม ไม่ยากเนาะ อันดับที่ 1 ก็บ่ยากครับผม ไม่ยาก เราก็พยายามจดวันที่ไว้เนาะ จดวันที่และนับเดือนไว้เนาะ สมมุติว่าเราผสมวันที่ 4 ที่ 5 นี่ เราก็ไปนับดูเนาะ อีก 9 เดือนเนาะ บางทีบางวัว เอาแบบว่าวัวที่แบบว่าบ่ได้มาตรฐานก่อนเนาะ ถ้าวัวไม่ได้มาตรฐานนี้มันจะออกก่อนหรือไม่ออกก่อนก็แล้วแต่เนาะ ก็แล้วแต่สาเหตุครับผมเนาะ ว่าการครบกำหนดของเขา คือเหมือนวัวผมนี่กำหนด 9 เดือน แต่ว่ารออีก 15 วันนะถึงจะคลอดครับผมเนาะ เราก็นับไปอีกว่าอีก 9 เดือน 15 วันเนาะ แล้วแต่บางตัวเนาะ บางตัวก็ไม่ถึงนะ บางตัวก็ 8 เดือนกว่าๆ ก็ออกเนาะ มันแล้วแต่อัน ก็อันแล้วแต่สภาพแม่พันธุ์เนาะครับผมเนาะ แต่ก็ให้พยายามเกษตรกรครับผม พยายามจดวันที่ไว้เนาะ ที่เราผสมวัวไว้เนาะ ผสมวัวไว้ นับไปเลยเนาะว่าวันที่4ที่5เราก็บวกไปเรื่อยเนาะ สมมติว่าเราผสมวันที่5ถ้าครบ9เดือนปั๊บเราก็นับเพิ่มอีก15วันเนาะหรือ10วันเนาะอย่างนี้เนาะอย่างต่ำเนาะ ก็พยายามดูแลงัวกับผมเนาะพยายาม เวลาเขาขอดนะพยายามดูแลดีครับผมอย่าเอาไปล่ามทงกับผมอันตรายกับผมอันตรายนะ เราไม่ถึงสาเหตุเนาะบางคนเอางัวไปล่ามทงกับผม งัวตายกับผมเพราะว่างัวตายเสือกพันคอพันแขนกับ พันขากับผม นี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งกับผมเนาะ พยายามจดวันที่ไว้เนาะที่เราผสมวัวไว้กับผมเนาะว่าผสมวันนั้นวันนี้เราก็นับไปอีก15วันเนาะสมมติว่าครบ9เดือนแล้วบวกเพิ่มอีก15วันหรือ10วันเนาะก็แล้วแต่ บางตัวนะแล้วแต่แม่พันธุ์ที่เราดูแลเลี้ยงดีบอกครับผมเนาะโอเคครับเนาะนี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับผมมาบอกกันฟังกับผมโอเคครับ